ป้องกันจอฟ้าจาก Windows Update เดี๋ยวไปชมในคลิปกันเลยครับว่า Windows Update เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับจอฟ้านะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องที่นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านทีหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมก่อนไปรับชมคลิปวันนี้นะผมก็ฝาก สอง ช่องทางในการรับชมวิดีโอนะครับก็คือทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะผมถ้าเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับมาเรามาพูดถึงคลิปวันนี้กันดีกว่าแล้วผมคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับปัญหายอดฮิตที่เกิดกับคอมพิวเตอร์สำหรับคนที่ใช้งาน โอ เอส ที่เป็น Windows สิบ เนาะปัญหาจอฟ้าเนี่ยเป็นปัญหาที่หลายคนมักจะเจอกับตัวคอมพิวเตอร์นะผมพอเจอแล้วนะเรารู้สึกว่าเราหงุดหงิดหัวร้อนทำไมมันถึงขึ้นจอฟ้านะผมซึ่งปัญหาจอฟ้าเนี่ยมันมีหลายสาเหตุมาก ไม่ว่าจะเป็น Windows พังฮาร์ดแวร์พังแรมพัง Memory พังดิสพังหรือว่าการ์ดจอพังผมมันมีหลายสาเหตุมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นปัญหาจาก Windows Update นะผม Windows Update เนาะหลายคนคงสงสัยว่า Windows Update มันเกี่ยวอะไรกับจอฟ้านะวันนี้ผมก็เลยจะมาบอกนะว่า Windows Update เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับจอฟ้านะผมซึ่งตรงเนี้ย Windows Update ของเรานะ Windows Update อ่ะเดี๋ยวนึกภาพตามผมนะผมมีภาพตัวอย่างให้ดูภาพนี้แล้วกัน เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาครับ เวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาปุ๊บต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วเนี่ย Windows ตรงเนี้ยมันจะไปเช็คว่ามี patch อัปเดตมาหรือเปล่า ถ้ามี patch อัปเดตมาเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้เลยอ่าอาจจะอาจจะไม่ใช่แบบนี้โดยทีเดียวนะ อันนี้เป็นแค่ภาพตัวอย่างเฉยๆมันขึ้นลักษณะแบบนี้แบบเป็น list ว่ามี patch อะไรที่กำลังอัปเดตอยู่ ขึ้นเป็นเลขศูนย์บอกเปอร์เซ็นต์ว่า patch นี้กำลังดาวน์โหลด patch นี้กำลังติดตั้งอยู่ ซึ่งเราไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าพอเราเปิดเครื่องมาเราต่ออินเทอร์เน็ตเราดู YouTube เราเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ได้เข้ามาดู Windows Update ว่ามันอัปเดตอยู่หรือเปล่า ในระหว่างที่สมมติเราเล่นเกมเสร็จ เราดูวิดีโอเสร็จดูหนังเสร็จปุ๊บเราจะปิดเครื่อง ในขณะนั้นเนี่ย Windows Update ตรงเนี้ยมันกำลังทำงานอยู่ ซึ่งพอมันกำลังติดตั้งอยู่เนี่ยมันกำลังถ่ายโอนไฟล์จาก Windows ใหม่อ่า patch ใหม่ไปแทนที่ patch เก่าอยู่ เราไปปิดเครื่องมันมันถ่ายโอนไม่เสร็จเป็นไงครับทีนี้ Windows พังไฟล์ Windows เสีย พอจะเปิดเครื่องกลับเข้ามาอีกทีเนี่ยจอฟ้าซะงั้น ซึ่งสาเหตุหนึ่งเนี่ยมันก็มาจากตรงนี้นะผม เราควรจะเข้ามาดูหรือว่าเช็ค Windows ว่ามีการอัปเดตเสร็จสิ้นหรือยัง ซึ่งวิธีที่ผมแนะนำก็คือปิด Windows Update นะผมปิด Windows Update ก็คือไม่ให้มันอัปเดตอัตโนมัตินะผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยจะถูกปิดไว้เนาะซึ่งผมจะปิดไว้เลย ผมจะรำคาญมากเวลาผมเปิดเครื่องขึ้นมาผมดู YouTube เนี่ยเน็ตผมแค่สิบเมกเนี่ยมันไปกินเน็ตผมหมดเลยนะผมสิบเมกเนี่ยมันดึงไปหมดเลยทำให้ผมดูวิดีโอเนี่ยมันช้าด้วย ผมก็เลยไปปิดไว้ เวลาผมอยากอัปเดตมีเวลาจริงๆเนี่ยผมจะมากดเช็คอัปเดตตรงนี้ สำหรับการเข้า Windows Update เนาะง่ายๆนะผม มาที่ปุ่มเมนูตรงนี้แล้วก็คลิกขวาเนาะคลิกขวา Setting อ่า Setting แล้วก็ไปที่ Windows Update สีเขียวตรงนี้ อ่าเราก็พอเรามีเวลาเนี่ยเราก็มากดเช็ค for update ตรงนี้ได้อ่าทีนี้ผมจะแนะนำวิธีการปิด Windows Update นะผมสำหรับ Windows นะผมไม่แน่ใจนะว่า Windows Windows สิบ Home เนี่ยทำได้หรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่า Windows สิบ Pro เนี่ยทำได้นะผม Windows สิบ Pro ทำได้เพื่อนๆลองไปเช็คดูนะว่าตัวเองใช้ Windows สิบ Pro หรือเปล่าอ่าสำหรับวิธีเช็คก็ง่ายๆครับผม ไปที่ ดี พี ซี เนาะ ดี พี ซี คลิกขวาเลย คลิกขวาที่ ดี พี ซี เลือก Property ครับผม มันก็จะบอกนะว่า Windows เราเป็นเวอร์ชันอะไรเนี่ย Windows Windows ของผมเนี่ยเป็น Windows สิบ Pro เวอร์ชัน สองสิบ เอช สอง นะครับผมอพอรู้แล้วว่าเราเป็น Windows สิบ Pro นะ เราก็พิมพ์คำว่าตรงนี้พิมพ์มาตรงมากดที่ช่องค้นหาตรงนี้ พิมพ์คำว่า จี พี โอ ครับผม จี พี โอ จะขึ้นคำว่า edit group policy edit group policy ลองพิมพ์นะใครใช้ Windows สิบ Home หรือว่า Windows สิบ Home Language ลองพิมพ์คำนี้ดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ถ้าขึ้นก็ทำตามคลิปนี้ได้เลย แต่ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยก็ลองไป หาวิธีอีกทีนึงว่าจะทำวิธีไหนบ้างนะผมผมมีลงคลิปไปอยู่คลิปหนึ่งก็คือปิด service ของ Windows Update เนาะสำหรับ Windows สิบ Home โอเค กด Edit Group Policy เข้าไป จะเจอหน้าจอนี้ขึ้นมานะผม จะเจอหน้าจอนี้ขึ้นมา จะมีฝั่งของคอมพิวเตอร์แล้วก็ User นะผม เราจะมาทำที่ฝั่งของคอมพิวเตอร์นะครับผม มาที่ administrative template นี่ครับผม administrative template เนาะล่างสุดเนาะเลือกแล้วปุ๊บแตกออกมา ก็จะเจอ Windows Component แล้วก็แตก Windows Component ออกมาอ่าเลื่อนลงมาล่างสุดครับ จะอยู่แถวล่างๆเนาะ จะเห็นคำว่า Windows Update Windows Update อ่าสังเกตว่าฝั่งขวามือเนี่ยจะมีโผล่ list ขึ้นมาเยอะเลย เรามาดูที่เมนูของ Config Automatic Update ครับผม สังเกตว่าของผมเนี่ยจะถูก disable ไว้ ซึ่งของเพื่อนๆเนี่ยจะถูก not อ่าถ้าของเพื่อนยังไม่เคยทำเนาะ มันจะขึ้นคำว่า not configured แบบนี้นะครับผม เราต้องกด double click เข้าไป จากที่มันเลือกตรงนี้อยู่เราก็มาเลือกเป็น disable เนาะ disable ก็คือปิดไว้ไม่ให้มันอัปเดตอัตโนมัติเราก็กด apply ไปแล้วเราก็กดโอเคนะครับผมมันก็บอกตามตัวอยู่นะว่าก็คือ config configure automatic update ก็คือ config การอัปเดตอัตโนมัติ ซึ่งเราจะ disable ไว้ มันก็จะขึ้นแบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนาะ ขึ้นแบบนี้ เนี่ย ขึ้นเป็นสีแดงๆแบบนี้ ต่อไปเนี่ยเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะไม่ถูกอัปเดตอัตโนมัติ เรามีเวลาเนี่ยเราค่อยมากดเช็คอัปเดตว่ามี patch อะไรอัปเดตบ้าง ก็รอมัน run run เสร็จดาวน์โหลดเสร็จให้ restart แล้วเราค่อยปิดคอมไป ทำอย่างเงี้ยจะเป็นการป้องกันจอฟ้าได้ในระดับหนึ่งเนาะผมว่าปัญหาจอฟ้าหลักๆเนี่ยก็มาจากส่วนนี้แหละ Windows พังเนี่ยเป็นเพราะอะไร เพราะ Windows Update นี่แหละ มันถ่ายโอนข้อมูลไม่เสร็จเราไปปิดเครื่องมันก่อน มันก็ทำให้จอฟ้าได้หรอกซึ่งผมก็แนะนำวิธีการปิด Windows Update เนาะให้มันแบบไม่ต้องอัปเดตอัตโนมัติอะให้เรามีเวลาจริงๆเราถึงจะมาเช็ค for update นะผมโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ใครสงสัยอะไรก็ถามมาในคอมเมนต์แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าอยากสอบถามเกี่ยวกับปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ